สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chalida Junloy ตอนเรียน A รหัส 024 ค่ะ วันนี้ขอนำเสนอหัวข้อ ขนมโรตีสายไหมท้องถิ่นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งเป็นขนมหวานที่อยู่คู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามานาน และมีคุณค่าในหลายยุคมากกว่าที่เราเห็นนะคะ เหตุผลในการเลือกหัวข้อนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกชื่นชอบและหลงใหลในเสน่ห์ของขนมชนิดนี้มาตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ลองทานค่ะ ไม่ใช่แค่เพราะรสชาติที่หวาน หอม และเป็นเอกลักษณ์เท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงบรรยากาศโดยรอบที่มักจะมาพร้อมกับกลิ่นแป้งโรตี การปั่นสายไหมสดๆริมทาง ที่เป็นภาพจำของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ แม้หนูจะไม่ได้เป็นคนในพื้นที่โดยกำเนิดนะคะ แต่ก็รู้สึกได้ถึงความพิเศษของโรตีสายไหม ในฐานะของกินที่ไม่ใช่แค่ขนมธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่สะท้อนทั้งวิถีชีวิตของผู้คน ภูมิปัญญาในกระบวนการผลิต และบทบาทที่มีต่อเศรษฐกิจของชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ นอกจากนี้ขนมชนิดนี้ยังเป็นสิ่งที่ทำให้หนูรู้สึกใกล้ชิดกับพื้นที่อยุธยาในมุมที่อบอุ่น และเป็นกันเองมากขึ้น เป็นเสมือนสื่อกลางที่ทำให้เกิดความเข้าใจในวัฒนธรรมของท้องถิ่น และเห็นถึงคุณค่าของอาหารที่มาจากความตั้งใจ ความพิถีพิถัน และความภาคภูมิใจของคนในชุมชนค่ะ ด้วยเหตุนี้หนูจึงเห็นว่าโรตีสายไหมอยุธยาไม่ใช่เพียงของหวานที่อร่อยและมีชื่อเสียง แต่ยังเป็นภาพแทนของอยุธยาในหลายยุค ซึ่งน่าสนใจและควรค่าแก่การนำเสนอในงานครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ ข้อดีและข้อจำกัดนะคะ ข้อดี เป็นขนมที่ทำจากวัตถุดิบไม่ซับซ้อน ทำง่าย ขายคล่อง รสชาติถูกปากทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวค่ะ มีศักยภาพในการต่อยอดเชิงธุรกิจ เช่น ทำแบบพรีเมียม บรรจุขายออนไลน์ค่ะ สร้างรายได้อย่างต่อเนื่องในทุกฤดูกาลค่ะ โรตีสายไหมสามารถขายได้ตลอดทั้งปี ไม่จำกัดฤดูกาล ทำให้ผู้ขายมีรายได้สม่ำเสมอ ต่างจากสินค้าบางอย่างที่ขายดีเฉพาะช่วงเทศกาลค่ะ มีภาพจำด้านการท่องเที่ยวสูงค่ะ โรตีสายไหมเป็นของฝากที่นักท่องเที่ยวต้องซื้อเมื่อนึกถึงอยุธยา ช่วยทำให้ชื่อของจังหวัดอยู่ในความทรงจำของผู้คนเสมอค่ะ เข้าถึงง่ายทั้งราคาถูกและหาซื้อง่าย เป็นขนมที่ราคาไม่แพง หาซื้อง่าย ตามตลาดริมทาง วัด และสถานที่ท่องเที่ยว ไม่จำเป็นต้องเข้าไปในห้างหรือร้านเฉพาะทางค่ะ แสดงให้เห็นถึงความชำนาญของคนท้องถิ่นค่ะ การปั้นสายไหมให้บางและเบา หรือการทำแป้งให้บางแต่นุ่ม เป็นงานฝีมือที่ต้องฝึกฝนค่ะ และเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ควรอนุรักษ์ไว้ด้วยค่ะ ข้อจำกัดนะคะ ไม่เหมาะกับการเก็บรักษาระยะยาวค่ะ สายไหมจะละลายง่ายเมื่อสัมผัสความชื้น จึงเหมาะกับการบริโภคทันที ทำให้ไม่สะดวกสำหรับการขนส่งระยะไกลหรือเก็บไว้นานนะคะ ต้องใช้แรงงานฝีมือนะคะ ใช้แรงงานคนค่อนข้างมากในการกระบวนการผลิตค่ะ ต้องใช้แรงคนตั้งแต่การทำแป้ง กวนสายไหม ปั่น และห่อ หากไม่มีแรงงานเพียงพอหรือคนรุ่นใหม่ไม่สืบทอด อาจทำให้หายไปในอนาคตได้ค่ะ เสี่ยงต่อการแข่งขันสูงค่ะ เพราะเป็นขนมที่มีต้นทุนต่ำและทำได้หลายเจ้า จึงมีการแข่งขันสูงในพื้นที่เดียวกัน ทำให้แต่ละร้านต้องมีจุดขายพิเศษค่ะ เช่น สูตรแป้งเฉพาะหรือแพ็กเกจสวยงาม ไม่เช่นนั้นอาจขายไม่ดีหรืออยู่รอดยากในระยะยาวค่ะ คนรุ่นใหม่อาจไม่สานต่อค่ะ ในบางครอบครัวคนรุ่นใหม่อาจไม่อยากรับช่วงต่อ เพราะเห็นว่าเหนื่อย ใช้แรงงานเยอะ และรายได้ไม่แน่นอน ทำให้อนาคตของโรตีสายไหมในบางพื้นที่อาจลดน้อยลง หากไม่มีการปรับตัวหรือพัฒนาค่ะ เชื่อมโยงกับพื้นที่ ชีวิต บริบทสิ่งแวดล้อมและสังคมค่ะ หนูเคยไปเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ ภายในเมืองจะมีโบราณสถานจำนวนมาก เช่น วัดไชยวัฒนาราม วัดมหาธาตุ และพระราชวังโบราณ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงรากเหง้าของสังคมในอดีตได้อย่างดีค่ะ ลักษณะทางภูมิประเทศของอยุธยาเป็นพื้นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน ตัดกับแม่น้ำสายสำคัญอื่นๆ เช่น แม่น้ำน้อย และแม่น้ำลพบุรีค่ะ ทำให้พื้นที่เหมาะแก่การเกษตร การค้าขาย และการคมนาคม ทั้งทางบกและทางน้ำ ช่วยเอื้อต่อการเป็นเมืองตลาดและเมืองท่องเที่ยวมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันค่ะ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพนะคะ จังหวัดอยุธยามีแหล่งจำหน่ายอาหารพื้นถิ่นจำนวนมาก ทั้งตลาดสด ตลาดย้อนยุค และแหล่งท่องเที่ยวแนววัฒนธรรมค่ะ เช่นตลาดน้ำอยุธยาค่ะ ซึ่งทำให้ชุมชนมีโอกาสในการค้าขายและถ่ายทอดวัฒนธรรมผ่านอาหารและการค้าขายท้องถิ่นได้มากขึ้นค่ะ สิ่งแวดล้อมทางสังคม ผู้คนในพื้นที่จำนวนมากมีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอาหาร การท่องเที่ยว และการค้าขาย โดยเฉพาะร้านของฝากที่ตั้งอยู่รอบๆวัดหรือแหล่งท่องเที่ยว หนูสังเกตว่าครอบครัวหลายครอบครัวร่วมแรงกันผลิตและจำหน่ายโรตีสายไหม ทั้งการทำแป้ง กวนสายไหม การห่อ การขายหน้าร้าน ไปจนถึงการสร้างแบรนด์ของตนเอง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือความสามัคคีและภูมิปัญญาของชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ แม้ว่าหนูจะไม่ได้เป็นคนอยุธยาโดยกำเนิดนะคะ แต่เมื่อได้ลองมาศึกษาก็เริ่มเข้าใจว่า พื้นที่แห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่โบราณสถาน แต่ยังมีวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมาแต่โบราณและเรียบง่าย เช่น การขายโรตีสายไหมริมถนนที่อาจดูธรรมดาแต่แท้จริงแล้วแฝงไว้ด้วยเรื่องราววัฒนธรรม ทักษะชีวิต และการพึ่งพาตนเองของคนในพื้นที่ ซึ่งมีคุณค่าน่าศึกษาและควรอนุรักษ์ไว้ต่อๆไปค่ะ อธิบายอาหารนั้นถึงคุณค่าในมิติต่างๆที่นักศึกษาเห็นนะคะ 1. มิติทางวัฒนธรรมค่ะ โรตีสายไหมสะท้อนภูมิปัญญาของชาวอยุธยาอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่การเลือกใช้วัตถุดิบธรรมดาในท้องถิ่น เช่น แป้ง น้ำตาล จนเกิดเป็นขนมที่มีเอกลักษณ์ ทั้งในด้านรสชาติและกระบวนการทำที่อาศัยทักษะและฝีมือ โดยเฉพาะการปั่นสายไหมให้เป็นเส้นฝอย บางเบา การทำแป้งให้บางแต่นุ่ม และการห่อให้สวยงาม ซึ่งเหล่านี้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ และกลายเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องได้ของชุมชนค่ะ มิติทางเศรษฐกิจนะคะ โรตีสายไหมเป็นอาชีพหลักของครอบครัวในพื้นที่จำนวนมาก สามารถสร้างรายได้เลี้ยงครัวเรือนได้อย่างยั่งยืน โดยเฉพาะบริเวณที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เช่น รอบวัดและตลาด การมีสินค้าที่เป็นภาพจำอย่างโรตีสายไหม ช่วยดึงดูดลูกค้าและยังเป็นโอกาสทางธุรกิจที่สามารถพัฒนาต่อได้ เช่น การทำแบรนด์ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ การขายผ่านโซเชียลมีเดีย หรือการเปิดคาเฟ่ท้องถิ่นค่ะ มิติทางสังคมนะคะ การผลิตโรตีสายไหมมักดำเนินการแบบครอบครัวหรือกลุ่มชุมชน มีการแบ่งหน้าที่กันทำ เช่น คนหนึ่งทำแป้ง อีกคนกวนสายไหม อีกคนขายหน้าร้าน ทำให้เกิดความร่วมมือและสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในชุมชนค่ะ อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ฝึกฝนให้เยาวชนได้เรียนรู้ทักษะชีวิตจริง ผ่านการลงมือทำงานค้าขายจริงๆ ตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะ มิติสิ่งแวดล้อมนะคะ แม้โรตีสายไหมจะเป็นขนมที่ต้องใช้บรรจุภัณฑ์ แต่ปัจจุบันหลายร้านในอยุธยาเริ่มปรับตัวใช้วัสดุธรรมชาติ เช่น ใบตอง กล่องกระดาษ หรือเพิ่มสีสันให้กับแป้งและเส้นสายไหมด้วยการนำผลไม้ตามฤดูกาลมาทำอีกด้วยค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อมในระดับชุมชน ถือเป็นแนวโน้มที่น่าส่งเสริม อธิบายอาหารนั้นถึงคุณค่าที่มีต่อตัวนักศึกษาโดยตรงนะคะ โรตีสายไหมอยุธยาเป็นขนมที่มีความหมายกับหนูในหลายด้าน แม้หนูจะไม่ได้เป็นคนอยุธยา แต่เมื่อได้ไปเที่ยวและได้ศึกษามากขึ้น ก็เริ่มรู้สึกคุ้นเคยกับบรรยากาศและวัฒนธรรมของพื้นที่นี้ ซึ่งโรตีสายไหมก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้รู้สึกเข้าถึงอยุธยาได้ง่ายขึ้น เวลาที่หนูไปเที่ยววัดหรือเดินตลาดก็มักจะเห็นโรตีสายไหมอยู่บ่อยๆ และคนในพื้นที่ก็มักจะซื้อกินกันเป็นเรื่องปกติ ทำให้หนูรู้สึกว่าอาหารพื้นบ้านอย่างโรตีสายไหมไม่ใช่แค่ของฝากสำหรับนักท่องเที่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนอยุธยาจริงๆ หนูรู้สึกว่าโรตีสายไหมช่วยให้เราเข้าใจเมืองนี้มากขึ้น เห็นถึงความขยันของคนในชุมชน การสืบทอดสูตรขนมในครอบครัว และความภูมิใจในของที่ตนเองทำ ทำให้หนูเริ่มมองอาหารทั่วไปในมุมลึกขึ้น และให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้โรตีสายไหมยังเป็นแรงบันดาลใจให้หนูสนใจเรื่องการอนุรักษ์อาหารพื้นถิ่น และอยากหาทางสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่หันกลับมาสนใจวัฒนธรรมของชุมชนค่ะ ผ่านของกินง่ายๆที่มีเรื่องราวอยู่ในนั้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ โรตีสายไหมอยุธยาอาจดูเป็นเพียงขนมธรรมดาที่เราคุ้นตาค่ะ แต่เมื่อได้มองลึกลงไป หนูกลับเห็นถึงคุณค่ามากมายที่ซ่อนอยู่ ทั้งในแง่ของวัฒนธรรม เศรษฐกิจ และความสัมพันธ์ของผู้คนในชุมชน อาหารพื้นถิ่นชนิดนี้ไม่เพียงแต่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้ขาย แต่ยังหล่อเลี้ยงหัวใจของผู้คนที่ได้ลิ้มรสและกลายเป็นตัวแทนของเมืองอยุธยา ในแบบที่จับต้องได้จริง หนูเชื่อว่าอาหารทุกจานล้วนมีเรื่องราว และเมื่อเราเปิดใจมองมันจะสอนอะไรบางอย่างกับเราเสมอค่ะ สุดท้ายนี้หนูหวังว่าการหยิบยกโรตีสายไหมขึ้นมานำเสนอ ไม่ได้ทำให้เห็นแค่ความหวานของเส้นน้ำตาล แต่ทำให้เห็นถึงความหวานของความพยายาม ความอบอุ่นของชุมชน และคุณค่าของวัฒนธรรม ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ